โศกนาฏกรรมวันไฟดับ วันหนึ่ง ขณะที่ทุกคนกำลังใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เมื่อคุณกำลังปั่นงานส่งเจ้านาย หรือโรงงานกำลังเร่งผลิตของให้ได้ตามออเดอร์ลูกค้า เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คงไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเอง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียข้อมูล หรือทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามีอายุการใช้งานที่สั้นลง เพียงแค่คุณมีเครื่องสำรองไฟฟ้าหรือ ups เมื่อเกิดความผิดปกติกับกระแสไฟ เครื่องสำรองไฟฟ้าจะจ่ายไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าแทน และจะส่งเสียงเตือนเพื่อให้คุณสามารถจัดการกับเหตุฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที ถึงตอนนี้หลายท่านคงนึกอยากมีเครื่องสำรองไฟฟ้าไว้สักเครื่อง แต่จะเลือกยังไงล่ะ ต่อไปนี้ผมจะแนะนำวิธีการเลือกเครื่องสำรองไฟฟ้าให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ สองสิ่งที่ต้องรู้เมื่อจะเลือกเครื่องสำรองไฟฟ้า หนึ่ง หาค่ากำลังไฟรวมของเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดที่จะต่อพ่วงกับเครื่องสำรองไฟฟ้า สอง เลือกประเภทของเครื่องสำรองไฟฟ้าให้เหมาะสมกับการใช้งาน มาดูที่ข้อแรกกันก่อนครับ กำลังไฟ คือพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิด มีหน่วยเป็นวัตต์หรือ ดับเบิลยู เวลาคำนวณให้เอาจำนวนวัตต์ของเครื่องใช้ทุกเครื่องที่จะต่อเข้ากับเครื่องสำรองไฟฟ้ามาบวกกัน เช่น สมมุติคอมพิวเตอร์กินไฟ สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ ปรินเตอร์ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็จะต้องใช้เครื่องสำรองไฟฟ้าที่สามารถสำรองไฟได้ หกร้อยหกสิบ วัตต์ ซึ่งหากบนฉลากไม่บอกจำนวนวัตต์ ให้นำค่าแอมแปร์หรือ A มาคูณกับค่าแรงดันไฟบ้าน คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น วี เอ ซึ่งให้ถือว่าค่านี้เป็นประมาณค่าวัตต์ได้ครับ สิ่งถัดมาที่เราจะต้องทำความรู้จักกันคือ ประเภทของเครื่องสำรองไฟฟ้า เครื่องสำรองไฟฟ้าจำแนกออกตามลักษณะการทำงานได้หลายประเภท โดยเราจะพูดถึงสองประเภทที่พบเจอในชีวิตประจำวันได้บ่อยที่สุด ได้แก่ ประเภทแรก Line Interactive ups สามารถสำรองไฟได้ในกรณีไฟดับ มีระบบปรับแรงดันไฟฟ้า ทำให้แรงดันไฟฟ้ามีความเสถียร ปกป้องวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าในกรณีไฟตก หรือไฟกระชาก แยกย่อยเป็นอีกสองชนิด หนึ่ง Square Wave เหมาะกับอุปกรณ์ทั่วไปที่ไม่ต้องใช้ความซับซ้อนหรือเสถียรมาก เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ กล้องวงจรปิด เครื่องตอกบัตร สอง Pure Sine Wave ใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเกือบทุกประเภท โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่ต้องทำงานต่อเนื่อง เช่น คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ ตู้ เอ ที เอ็ม ขนาดเล็ก ประเภทที่สอง True Online UPS สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้เสถียรที่สุด เนื่องจากมีการเปลี่ยนกระแสไฟ จากกระแสสลับเป็นกระแสตรง และเปลี่ยนกระแสตรงเป็นกระแสสลับอีกครั้ง เพื่อความเที่ยงตรงของกระแสไฟ ก่อนจ่ายเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้า เหมาะกับอุปกรณ์ที่ต้องการความแม่นยำสูงมากๆ เช่น เครื่องมือแพทย์ เครื่องช่วยหายใจ เครือข่ายธนาคาร ตู้ เอ ที เอ็ม ขนาดใหญ่ เครื่องจักรโรงงาน Workstation Data Center สรุปคือ เครื่องสำรองไฟฟ้าทั้งสองประเภท เหมาะกับการใช้งานที่ต่างกัน ประเภทแรก Line Interactive มีสองชนิด Square Wave เหมาะกับอุปกรณ์ทั่วไปที่ไม่ต้องใช้ความซับซ้อนมากนัก Pure Sine Wave เหมาะกับอุปกรณ์ที่ต้องทำงานต่อเนื่อง ประเภทที่สอง True Online เหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องการความเสถียรมาก สำหรับราคาเครื่องสำรองไฟฟ้านั้นจะไล่เรียงกันไปตามความเสถียรที่มากขึ้นตามลำดับ ตอนนี้ก็คงพอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณเหมาะกับเครื่องสำรองไฟฟ้าประเภทใด โดยทั่วไปแล้ว เครื่องสำรองไฟฟ้าหรือ UPS จะมีอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ประมาณ สองถึงสาม ปี ดังนั้นหากคุณกำลังคิดจะเลือกซื้อเครื่องสำรองไฟฟ้าไว้สักเครื่องแล้วแล้วก็ ควรเลือกบริษัทที่มีบริการหลังการขาย และมีขั้นตอนการทำงานด้วยระบบที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน หากจะมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วกดหนึ่งได้เลยครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก CLEANLINE